ใต้ฮ่มไม้นี่บ่ได้บ่ครับ เขียดหิวหรอครับ มื้อนี้แม่เขียดห่อแนวกินแซ่บมาให้เด้อครับ
เดี๋ยวเราเอาโง่ไปกินน้ำเสียก่อน แล้วก็เอาโง่ไปล่ามไว้ แล้วเราก็ไปกินข้าวเที่ยงอยู่เถียงยายย่นเนาะ
จั่งซั้นก็ได้ครับ
เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อยุคเก้าศูนย์ ณ ชนบทแห่งหนึ่ง ยังบ่มีไฟฟ้าและน้ำประปาเข้าถึง
แล้วจั่งใดต่อ
เรื่องราวของเด็กชายเขียด เด็กชายเขียดเป็นเด็กต่างจังหวัดทางภาคอีสาน ช่วงเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ และปิดเทอม เขียดก็สิได้ไปเลี้ยงงัวแทนพ่อของเขา cartoon เรื่องนี้สืบสานวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนต่างจังหวัด มาร่วมรับชม cartoon บ้านๆสไตล์อีสานเด้อครับ โอ้ย สร้างคนบังหน้ากล้องเด้อเว้ย
โอ้ย หยอกเล่นซื่อๆ
ไปเล่นทางอื่นไป
โอกอีโอกออก โอกอีโอกออก
คันให้มันดีๆแน่ คันให้มันคือไก่แน่ เดี๋ยวเฮอพ่อใหญ่โนดต้มกินเด้อ
เว้ย คือเว้าง่วงๆจั่งซี้วะ เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
เอาที่สำบายเจอตะโลดบ่เงินล้าน ขี้เพ้อนี่โคตรเหม็นเลย มีแม้นขี้โตบ่ มีแม้นขี้โตติ ขี้โต ขี้โตนั่นละ เหม็นคือขี้เลย กะคำมันขี้เฮ้ย แล้วมันหอมในเลอ
บ่ต้องเถียงกัน มามาเดี๋ยวข้อยเบิ่งให้
สรุปว่าของเพอ
จากการสันติบาลของข้อย ข้อยคิดว่า
สันนิษฐาน ขี้เจ้านั่นแหละลิซ่า เจ้าคือฮู้ว่าเป็นขี้ข้อยซะ ขี้เจ้ามันเหม็นกว่าหมู่แล้วสำหรับคอกของเฮานี่
เขียด ตื่นไหมลูกเขียด อืม เขียด เขียดตื่นได้แล้วลูกเขียด เขียด ตื่นได้แล้วลูก โอ้ย เสียงหมาทั้งไหนวะ แม่เองบ่แม่นหมา เอ้า อีแม่ติ ปลุกเขียดให้หยังครับ ปิดเทอมมื้อแรกไปเลี้ยงวัวแทนพ่อได้บ่ลูก เขียดบ่สำบายครับ โอ้ย บัดที่ใส่ก็เป็นจั่งซี้แล้วเนาะ ขี้คร้าน มีลูกชายผู้เดียวก็ให้ใช้ได้ย้อนแหน่บักห่าขวมึงเอ้ย
เขียดขอนอนต่อจักหน่อยได้บ่ครับ
บ่ได้ มันสวยแล้ว เข้าใจบ่ อย่าให้แม่ต้องใช้แส้ตีดากหนูนะ
เอาละ มื้อนี้เขียด ไปเลี้ยงงัวแทนพ่อเด้อ มื้อนี้พ่อสิไปรับจ้าง
จั่งใดก็ปิดเทอมแล้วก็ซอยพ่อโตเด้อลูกเด้อ เป็นหยังอีแม่คือบ่ไปเลี้ยงเองครับ
แม่ต้องเป็นแม่หญิง สิให้ไปเลี้ยงจั่งใด มันอันตรายเด้อล่ะลูก
ไปโลดลูก เดี๋ยวแม่ซื้อเกมกดให้เด้อ อีหลีติแม่ เขียดอยากได้เกมกดครับ อีแม่ อึ่งก็อยากได้คือกัน เอาละเอาละเดี๋ยวแม่สิซื้อให้คนละเครื่องโลด พอใจละไป
มามามากินข้าวนำกันซะก่อน แล้วจั่งว่ากันใหม่
มีหยังกินนะครับ นี่ไงลูก อาหารก็คือ ของโปรดของลูกก็คือนี่ไง แจ่ว แล้วก็ กะหล่ำ กะหล่ำนี้แม่ลวกจนสุกแล้วนะคะ แล้วก็มีบักเขือขื่นเลยเนี่ย บักเขือขื่นนี่ไงที่ลูกมักกินน่ะ แม่ก็เด็ดมาให้ ของโปรดลูกเลยไม่ใช่เหรอ แม่ บ่มีโปรตีนเลยบ่ บ่มีดอกลูก มีแต่โปรตีน
อดสำอดสากินซะก่อนลูก ได้เงินแล้วเราจั่งหาซื้อแนวแซ่บๆกินลูก แม่นบ่แม่มึง
หือ
อ้าว
อืมก็ดีกว่าบ่มีหยังกิน แม่นแล้วลูก แซ่บแน่นอน แม่นอยู่บ่พ่อมึง
หือ
โทษโทษบังอาจ
เดี๋ยวพ่อเข้าไปในหมู่บ้านไปธุระจักหน่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อกลับมา
ได้เลยครับพ่อ อย่าไปโดนเด้อเฒ่า
ไปก่อนเด้อ เด็กเสื้อขาวคนนี้ชื่อว่าสอน ซึ่งก็เป็นหมู่ของเขียดนั่นล่ะครับ เว้าแล้วก็ไป นอกจากเขียดมีหมู่ชื่อสอนแล้ว ก็ยังมีหมู่รุ่นพี่ที่ชื่อว่า อ้ายเหลิม
แล้วไอ้เลิฟอยู่ไสล่ะบัดนี้
ก็กำลังสิพาไปนี่ล่ะใจเย็นๆ
ไปดูสาถ่าอิหยังอยู่
เอาไปก็ไปซั่น ฮอดแล้วคอแดงบ้านไอ้เหลิม
เย่ฮอดแล้ว ผู้บ่าวซุมเจ้าคือมาช้าแท้
เฮาเมือกันเถอะมีคนมาฮอดก่อนแล้ว
ก็ว่าจั่งซั้นละ แล่นมาแทบตายแหม เมื่อยบ่จ้าผู้บ่าว เบิดสภาพบ่น่าถามเลย ขากลับซุมอ้ายขอกลับนำเด้อน้องกระป๋อมปีก
เริ่มไปเลโง่เด้อมื้อนี้นะ ครับพอ พอจะกินก้อยกระป๋อม คำต่อไปและตัวเห็นตัวกระคองมาเฮอพอในเด้อ มีแผะ มีอึดมียะ เต็มไปเบิดยากไปที่เลือก็เห็น ก็ภาษาก็กระป๋อม อย่าลืมเก็บมะม่วงน้อยมานำเด้อ
เดี๋ยวผมหามาเฮ้อพอ
เสื้อข้าวโคคักๆโอ้ยคือละแสบคักเนาะ ของเอาตามบ้านนี่ก็ได้ครับ ผมว่ามันหลายอยู่ได้
รู้สึกว่าเจ้าของอยู่ผิดหม่องแล้วล่ะตอนนี้
มีแม้ถึงหลังคาก็ได้ตัวหนึ่งบนนี้นะเหลือมาเบิ่งซอยเดียวแน่
แอะ แอะ อับแอะ
พอละกินกับแก้บ่ พอเห็นหางลายๆก็นึกว่าแมนเนาะ
ว้าย ข่อยบ่อยู่ให้เจ้ากินดอกข่อยเมื่อแล้ว
เอากับแกบินได้ พอจะตาลายแล้วละ
บ่อยู่แล้วเด้อข่อย แวบ
เพลอแวบๆวะ
เมื่อเถอะอ้ายเขาสิกินเฮาใด ปะเมื่อเมื่อ
ป่าเมื่อเมื่อเมื่อ
จับแน่นๆได้อ้าย
บ่ต้องห่วงครับอ้ายจับแน่นแน่นอน
จับแน่นแน่นอนน้องอ้ายยังบ่อยากตายตอนนี้น้องเอ้ย
โอ้ยเหี่ยวสิแตกแล้ว
น้องมีใบขับขี่บ่ล่ะครับ สบายใจได้ใบขับขี่น้องซื้อเอาสิรอดบ่น้อข่อยบาดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังเมื่อกี้นี่อีหยังขอโทษอ้าย มันตกหลุมอากาศ เออ เมเดเมเดเมเดติดต่อหอบังคับการบินตอนนี้เครื่องยนต์กระป้อมปีกปีกคู่ ชนเข้ากับวัตถุปริศนาขอลงจอดฉุกเฉิน
ฮู้ยา
ฮูยา ฮูขี่
หอบังคับการบินทราบแล้วเปลี่ยน นำเครื่องยนต์ของคุณลงจอดที่รันเวย์ศูนย์สอง กลางเดินเลี้ยงงัว ทางเฮามีเจ้าหน้าที่พร้อมช่วยดูแลคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
หมู่เฮาเจ้าค่อย มาตุ้มมาโฮมกันเฮ็ดบิสั่ง ค่อยก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ ผมซื้อเหลิมครับ สโลแกนของผมก็คือ ขี้เหร่ก็คือพ้อ รูปหล่อก็คือเหลิมครับ อ้าวบักอันนี้ ไปไปเลี้ยงโง่
ทางหมู่เฮาพร้อมแล้ว ลงมาได้เลย ระเบอ หลุดแล้วจ้าหลุดแล้ว
เออท่าสวยลังกาสองรอบ
ลงจอดอย่างนิ่มนวล <laughs> นิ่มบ้านป้าเจ้าแล้ว ใบขับขี่ซื้อเอาวะนี่แม่โอ้ย
เอาล่ะลูก เดี๋ยวมันสิสวย พาควายไปเลี้ยงได้แล้วเด้อ
ครับแม่ครับ สลวยนาเดิน สำบายสั่งได้ป้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้
ลูกบ่อยู่ผัวบ่อยู่หานอนเว้นสักก่อนดอกมื้อนี้ <coughs> สำลักน้ำลายเจ้าของ เบิ่งงัวดีๆเด้อลูก ครับแม่เขียดที่ตั้งใจเลี้ยงงัวให้ดีที่สุดครับ ตามสัญญา เดี๋ยวแม่ซื้อเกมกดให้ ศาสตร์ใดสิพาไปเนาะ
Sit up please บักเลิมมึงเว้าอีหยังของมึง Sit down please
Stand up ก็ stand up ในบักฮาเมือง
เว้าว่าสะเลอวะ ลืมแล้ว ลุกให้แล้ว ย้านบ่ได้ไปกินหญ้า บะลังบะลังทางเด้อทางเด้อ
ลูก ไอ้เหลิมมาแล้วนั่นไปไปกับเพิ่นไปล่ะ ครับแม่เพื่อเก็มกด
บะลังบะลังท่ากันแน่ท่ากันแน่
ฝากน้องแน่เด้อเหลิม ครับ
ปิดเทอมแล้วบ่เขต ปิดเทอมแล้วก็ไปไปนำอ้าย อ้ายละพาไปเลี้ยงโง่มื้อนี้
ปิดแล้วครับอ้าย
ไปอีกสักหน่อยก็ฮอดแล้วล่ะเถียงยายย่นนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงอยู่หม่องนั้นเนาะครับ กินไต่ห่มไม้นี่บ่ได้บ่ครับเขียดหิวหรอครับ มื้อนี้แม่เขียดฮอแนวกินแซ่บมาให้ได้ครับ
เดี๋ยวเราเอาโง่ไปกินน้ำเสียก่อนแล้วก็เอาโง่ไปล่ามไว้ แล้วเราก็ไปกินข้าวเที่ยงอยู่เถียงยายย่นเนาะ
จั่งซั้นก็ได้ครับ
มีแม้นเผลอเดาะโง่เรายังไม่ได้กินน้ำ บลังลุก
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเลยตัวนี้ นั่นมันบักหวาดขาตัวนั้น เมืองต้องซิมเบิงแซ่บบ่น้อ อืม อืมหวานคักไว้หวานหวาน แซ่บแซ่บ บ่แซ่บจังใดข่อยเหี่ยวใส่คู่มือ แอะคือเว้าเป็นตะขี้เดียจแท้เว้าเล่นซื่อๆแล้วไป
ซีเลอร์เคด ของแซ่บแม้โต เอาออกมากินดู
แป๊บหนึ่งครับ โจกเบิ่งก่อนมีหยังกินน้อ แม่เตรียมแนวกินอีหยังให้เขียดกินเที่ยงครับ ของโปรดลูกนั่นละฮอดเที่ยงเดี๋ยวลูกก็ฮู้เอง แม่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน อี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 
มันคือแจ่ว
ของโตเดสสอน
ของผมก็คือ คือแจ่ว
ของอ้ายก็แจ่วคือเดียว
แจ่วแจ่ว
แจ่วแอะซุมเฮาแล้วมีหอนท้องตี้
ทั้งเขียด สอน และก็อ้ายเหลิม ตัดสินใจที่จะหาอาหารเพิ่ม สิหมานหรือบ่หมาน โปรดรับชมตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ